สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เสี่ยโป้ เผยภาพคู่บิณฑ์ ลั่นเลวแค่ไหนก็ไม่คิดเผาบ้านเผาเมือง เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงิน บริเวณสถานีสนามชัย เขตพระนคร และสถานีหลักสอง เขตบางแค โดยมีประชาชนจำนวนมาก ได้สวมเสื้อเหลือง ร่วมรอรับเสด็จ ซึ่งพบว่าเสี่ยโป้อานนท์ก็ได้ร่วมรอรับเสด็จด้วย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพนั่งเคียงคู่กับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ผ่านทางเฟซบุ๊กพร้อมระบุว่าไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆ ที่ได้รับความสนใจ ที่ได้รับความสนใจ ถูกใจไปกว่า สี่หมื่น ครั้ง คอมเมนต์กระหน่ำ พร้อมทั้งโพสต์คลิปในแคปชั่น บุญข้าพเจ้ายิ่งนัก ได้กราบแทบเท้า ซึ่งภายหลังได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับบิณฑ์อีกครั้งในแคปชั่น เกิดเป็นคนไทย หากินบนแผ่นดินไทย หาเงินบนแผ่นดินไทย เลวแค่ไหนก็ไม่เคยคิดจะเผาบ้านเผาเมือง ไม่เนรคุณแผ่นดิน ไม่เห็นแก่ตัว ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ ผมว่าเสี่ยโป้ คุณธรรมสูงกว่าสสหลายคนนะ แค่ภาพลักษณ์ที่ผ่านมาอาจดูไม่ดี ที่สำคัญจุดเด่นของแกคือ ชอบช่วยเหลือคน ผมก็เคยติดคุกมา พอมองออกใครจริงใครปลอม แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็แยกเป็นส่วนๆไป ผมก็ตกงาน ไม่ชอบการบริหารงานของรัฐบาล แต่ก็ไม่แตะสถาบัน คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ